ใช่ครับ ผมใช้ระบบบาร์โค้ดมาตลอด ผมต้นนะครับนาราทิพย์แสงดาสีก็เป็นเจ้าของร้านฟินฟินแพทช็อป ก็ตอนนี้เปิดร้านมาประมาณ ห้า เดือนแล้ว ด้วยความที่สินค้าเรารับมาจากโรงงานมันจะไม่มีบาร์โค้ดมา ทีนี้เราก็เลยมองหาตัวเครื่องปริ้นบาร์โค้ดนะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันจะได้นับสต็อกง่าย สอง ก็จะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราขายของออกไปเท่าไหร่ ตอนนี้ของเรามีในสต็อกเท่าไหร่ เวลาของขาดของจะหมดอะไรเงี้ยเราก็จะได้สั่ง พอได้เครื่องปริ้นตัว Easy Print มาเนี่ยเราก็สามารถปริ้นบาร์โค้ด เอ่อมาติดพวกสินค้าที่มันไม่มีบาร์โค้ดได้ เพื่อเอาลงระบบ ส่วนตัวผมนะมองว่าข้อดีมันก็คือเอ่อมันรองรับขนาดที่หลากหลายของบาร์โค้ดจะมีทั้งแบบบาร์โค้ดขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถเลือกประเภทบาร์โค้ดได้หลายรูปแบบ ช่วยแก้ปัญหาได้เยอะ ก็ก็ทำให้เราเนี่ยเอาสินค้าที่มันไม่มีบาร์โค้ดเนี่ยลงสต็อก พอลงสต็อกเราก็บริหารจัดการในร้านง่าย เครื่องปริ้นบาร์โค้ดมีเยอะมาก แต่ถ้าเป็นบริษัทที่มาพร้อมกับการช่วยเหลือ support ตลอดเวลาเนี่ยผมแนะนำ Easy Print เลยครับ